ครับอันนี้ ล่องเรือแม่น้ำท่าจีนครับ นี่กำลังเทียบท่าครับ ปั๊บ
ถอยลงน้ำไปเลย
ถอยลงน้ำไปเลยครับ
เล่นทุกอย่างนะเล่นไอ้นี่ด้วย เล่นรถเล่น สูงเล่นเรือเล่นเจ็ตสกีเล่นวิบาก
ทำทุกอย่าง มาแล้วครับ เอกเอกเอกลงมาเลย เอกเอก
ไอ้โจ๊ก ท้ายมันก็ลอยขึ้น
นะ
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับมาเดี๋ยวออกล่ากันนี่ แม่น้ำท่าจีนนะครับ
เด็กอยู่เปล่า